พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางไปติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นายประพิศจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า กรมชลประทานได้ถอดบทเรียนจากสถานการณ์อุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วางแนวทางการแก้ไขปัญหาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระยะเร่งด่วนด้วยการกำจัดวัชพืชและขุดลอกคลองผ่านตัวเมืองนครศรีธรรมราชทั้ง ห้า สาย ได้แก่คลองคูพาย คลองสวนหลวง คลองป่าเล่า คลองนครน้อย และคลองท่าซัก พร้อมจัดเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือ อาทิเครื่องผลักดันน้ำ เครื่องสูบน้ำ เป็นต้น รวม สองร้อยสิบเอ็ด เครื่อง รวมถึงการดำเนินโครงการอาคารป้องกันตลิ่งคลองคูพาย ระยะที่ หนึ่ง และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การระบายน้ำคลองปากนคร เพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมขัง ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ส่วนในระยะยาวได้วางแผนดำเนินโครงการบรรเทาอุทกภัย เมืองนครศรีธรรมราชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นอกจากนี้กรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้างประตูระบายน้ำบางไทรสอง พร้อมสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าอำเภอปากพนัง ปัจจุบันดำเนินการเสร็จแล้ว ซึ่งจะช่วยระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำของตำบลเกาะทวด และตำบลป่าระกำอำเภอปากพนัง ออกสู่แม่น้ำปากพนังลงสู่ทะเลอ่าวไทยตามลำดับ และพิจารณาปรับปรุงอาคารชลประทาน บริเวณประตูระบายน้ำเปียะ อำเภอปากพนัง ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี โดยการปรับปรุงขยายประตูระบายน้ำ ให้สามารถระบายน้ำได้เพิ่มมากขึ้น เพื่อช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ปลูกส้มโอทับทิมสยาม ก่อนระบายออกสู่ทะเล ปัจจุบันดำเนินการออกแบบแล้วเสร็จ และจะดำเนินการของงบประมาณก่อสร้างในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป